สวัสดีค่ะ วันนี้สุนันก็จะมา ดูนะว่าที่วันที่สุนันไปปลุกเสกสุนันเอาอะไรไปปลุกเสกมาบ้างเอ่ย นี่นะคะ ปี่เซียะนะคะ ปี่เซียะนะคะ เพื่อนๆจากปี่เซียะนะคะ นี่ปี่เซียะสองอัน ปี่เซียะทองคำนะคะ ไปปลุกเสกมาแล้วนะคะ มันก็จะมารีรีวิวให้ดูจากวัด หลวงพ่อเพี้ยนนะคะ วัดเกินกฐินนะคะ อาจารย์ ศิษย์หลวงพ่อเพี้ยนนะคะ ที่นั่นก็มีพระเกจิดังๆมาหลายๆรูปหลายๆท่านเลย ก็เราก็ได้เข้าไปนั่งพิธีและปลุกเสก แล้วก็นี่คือเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ นี่ ได้เหรียญหลวงพ่อเพี้ยนมาด้วยนะ นี่นะคะเพื่อนๆ โอ้โห ดูสิ ใช่หลวงพ่อเพี้ยนไหม คนที่ดูพระเป็นก็จะดูออกใช่ปะ นี่นะคะ อือหือ มันไปปลุกเสกมาวันนั้นนะคะ มันได้มา แจกให้นะคะ แล้วก็นี่คืออันนี้ด้วยก็เอาไปปลุกเสกนะคะ เป็นรูปแมว มาจากฮ่องกงนะคะ แล้วก็อันนี้ด้วยเราก็เอาไปปลุกเสกมานะคะ ก็มี อะไรบ้างเอ่ยดูนะคะ ก็มีไอ้ไข่ ด้วยนะคะ ไอ้ไข่นะคะ ไอ้ไข่อันนี้มาจากอ่าอะไรนะวัด นครเลยมาจากนครเลยนะคะ อันเนี้ย ลูกค้าที่มาเช่าห้องเขาให้ไว้ เราก็เอาไปปลุกเสกมานะคะ ก็จะได้ขังๆนะคะ อันนี้ก็ไอ้ไข่ก็ อันนี้เพื่อนให้มานะคะ เพื่อน เพื่อนให้มานะคะ ไอ้ไข่ เพื่อนให้มาก็เอาไปปลุกเสกมาแล้วนะคะ ก็มีคุณไอ้ไข่ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ก็คือ เพื่อนให้มาเขาเรียกว่าอะไรท้าวเวสสุวรรณนะคะ ดีมากเลยนะคะ นี่นะคะท้าวเวสสุวรรณ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋าท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วอันนี้ก็คือ เหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดสวยนะคะ ชอบสวยดีนะคะเหรียญหลวงพ่อพัดแต่เข็มกัดมันติดไม่ค่อยอยู่หน่อยนึงนะคะ นี่เหรียญหลวงพ่อพัดสวยมากเลยเป็นล็อกเก็ตนะคะ ล็อกเก็ตสวยนะคะ เพราะนั้นยังไม่ได้รีวิวเลยนะคะ นะคะ เสียหลวงพ่อพัดนะคะ สวยมากเลยนะคะ ก็นี่แหละวันที่ไปเอ่อ ที่ไปวัด มาเนาะก็มีปลุกเสกมาแค่นี้ แล้วก็อาจจะได้ใบใบโพมาด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ นี่นะคะ ได้ใบใบพลูมาด้วยนะ ไม่ใช่ใบโพใบพลูนะคะ แห้งแล้วสองใบเลยนะคะ นั้นก็จะต้องเอ่อเอาเก็บ เอาให้ให้ให้แห้งดีนะคะ แล้วก็ไปอัพแผ่นอะไรแบบนี้เก็บรักษาให้ดีนะคะ เพราะว่ามันหายากนะคะ ใบพลูที่เขาเอาไปดับเป่าเทียนดับตอนวันนี้เขาปลุกเสกนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะที่เข้ามารับชมก็เนี่ยมีเครื่องรางของขลังเท่านั้นนะ แต่ไม่ใช่ อะไรก็คือแบบเออเราก็ชอบพวกนี้เหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยก็เลยนั่นนะคะ นี่นะคะของที่เราไปอ่าอะไรนะ ไปปลุกเสกมานะคะ ก็จะมีอย่างนี้นะคะ นี่นี่ก็คือสู้ไว้นะคะ ชอบชอบชอบนะคะ ก็ฝากกด อ่า subscribe ให้Sunanด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นันก็มารีวิวให้ดูนะคะ ว่านันไปวัดแล้วไปทำอะไรมาไปปลุกเสกนะคะ เพื่อจะได้เฮงๆปังๆ <laughs> ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ